เอาเลยครับ สวัสดีชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมกับ Zeezakub TRV Channel นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำตัวละครที่มีชื่อว่า Beast King นะครับผม ก่อนจะไปติดตามคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับผม สำหรับเจ้า Beast King เนี่ยผมปั้นมาเพิ่มนะครับ หลังจากที่ปั้นตัวหลักไป หก ตัวนะครับ Beast King จะเป็นตัวที่ เจ็ด นะครับ เป็นการปั้นเฉพาะกิจเพื่ออะไรครับสำหรับเจ้า Beast King หน้าที่หลักๆของมันนะครับ ขออธิบายก่อนนะครับ Beast King นะครับเป็นตัวที่ damage เดี่ยวเนี่ยแทบผมตีใส่บอสเนี่ยผมมองว่าแรงที่สุดแล้วนะเป็นตัวที่ตีบอสแรงที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะปั้นเป็นทีมหลักก็ได้นะ ถ้าจะปั้นเป็นทีมหลักแนะนำนะสำหรับการ์ดที่จะใส่นะครับผมเจ้า Beast King นะครับเป็นพลังโจมตีล้วนนะ แต่ถ้าใครจะเล่น พี วี พี ด้วยใส่เลือดสักช่องหนึ่ง สำหรับเซตที่แนะนำเจ้านี่นะครับ ก็จะเป็นอัศวินครับอัศวินนักดาบนะครับ ได้หมดเลยนะจ๊ะแต่ว่าแนะนำเป็นอัศวินกับนักดาบนะครับ ต่อไปครับสำหรับเจ้า Beast King เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปทดลองให้ดูนะครับ ว่ามันแรงแค่ไหนนะครับบอสที่ Beast King จะตีนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สองที่เนาะก็คือ Dungeon Go นะครับกับ อ่าบอสในกิลนะครับ มันตีแรงมากแต่ผมพาไปตีให้ดู อ่าก่อนจะไปตีเนี่ยผมขออธิบาย skill สักครู่นะครับ เจ้า skill ของ Beast King นะครับ Beast King เนี่ย skill เอาท่าแรกก่อนท่าหนึ่งตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอะไรท่าสองตีอ่าห้าครั้งในศัตรูลายแนวนอนทั้งหมดนะครับสร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์และมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำให้เป้าหมายหลักหรือว่าตัวที่เราเลือกเนี่ยติดรับ damage หรือว่ากระดูกหักสองรอบแน่นอน passive สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้บอสตีบอสแรงมากนะครับเมื่อเพื่อนในทีมโจมตีเป้าหมายที่ติดผลรับ damage Beast King จะไล่โจมตีต่อเป้าหมายดังกล่าวครับคือตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับตีได้สูงสุดสามครั้งนี่แหละครับเป็น passive ที่โกงมาก ผมมองว่าถ้าไม่มี Atomic เนี่ยตัวนี้เป็นตัวตีเดี่ยว damage บอสที่แรงที่สุดแล้วนะครับ Atomic เนี่ยผมมองว่าจะแรงกว่านะครับ อ่าไปไปไปทดลองกันเลยนะครับ เอาง่ายๆ Beast King นะ speed ต่ำสุด แล้วให้เพื่อนถ้ามีหน้ากากหวานให้หน้ากากหวานเปิดกระดูกหักนะเอา speed เกือบสูงสุดนะสำหรับหน้ากากหวานนะ แต่ในกรณีที่ไม่มีตัวหน้ากากหวานหรือว่าตัวอื่นที่ทำสถานะบทขยี้ได้ให้ใช้เจ้า skill สองของมันเองเนี่ย ตีเพื่อให้ติดอ่าสถานะกระดูกหักนะครับ เนี่ยตอนแรกเนี่ยมันจะน้อยครับ แต่หลังจากตาแรกเนี่ยมันจะเริ่มแรงแล้วนะ damage มันเหมือนเบานะครับ เดี๋ยวตาถัดไปเนี่ยแรงจริงนะครับ คือไม่ว่าเพื่อนตัวไหนจะตีอ่ะมันก็ตีตามซึ่งแรงด้วยนะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวดู Beast King มันจะตีตามเพื่อนครับ สามหมื่นเจ็ดนะครับ แต่ถ้าตีบอสกิลเนี่ยมันแรง เพราะอะไรครับ มันจะมีในส่วนของตัวเพิ่ม damage นะครับ ของบอสแต่ละตัวครับ อย่างบอสตัวที่สามที่ผมตีอยู่เนี่ยก็ เพิ่ม damage กับสถานะกระดูกหักนะครับส่วนบอสตัวที่สองเนี่ยเพิ่ม damage กับสถานะบทขยี้นะครับ อ่ะแบบเนี่ยผมว่าน่าจะจบแล้วนะครับ ตาหน้าก็จบแล้วแหละ สังเกตเลยว่าตีแรงมากๆนะครับ ตาหน้าจบแล้วแหละเนาะ เดี๋ยวผมตีเจ้าอ่า Dungeon Go เสร็จเดี๋ยวพาไปตีบอสกิลให้ดูนะครับ สำหรับเนี่ยเห็นไหมตีได้เนี่ย เอ วี พี จะเป็น Beast King คือ damage เดี่ยวแรงจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูการตีบอสกิลกันนะครับ สำหรับบอสกิลนะครับที่จะไปตีก็เป็นตัวที่สามแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมต้องยอมรับก่อนเลยว่าผมยืนตัวยืนผมยืนไม่ไหวจริงๆนะครับ มันค่อนข้าง แรงมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปตีกันเลยนะครับ ก็สำหรับตีบอสเนี่ยบอสกิลนะ ถ้าใครจะปั้นตัวสักตัวมาตีบอสกิลผมแนะนำอยู่สองตัวแล้วกันนะครับหนึ่งคือ Beast King แน่ๆแหละ ตัวที่สองจะเป็นในส่วนของเจ้าเอ่อ จีนัสนะครับสองตัวนี้ตีบอสกิลได้โหดมากๆนะครับ ถ้าใครจะปั้นก็ปั้นสองตัวนี้มานะ ผมมองว่าตีบอสกิลได้โหดมากๆนะครับ เดี๋ยวจีนัสเนี่ยผมไม่มีตัวละครนะครับ ถ้าผมสุ่มได้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ละกันนะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเวลาเราตีเนี่ย ถ้ามันจะตีมากสุดแค่สามครั้งนะครับ มันจะไม่เกินแล้วเนาะ สำหรับเจ้า Beast King เนี่ย ถ้าใครจะปั้นผมแนะนำเลยถ้าจะปั้นนะครับ ปั้นไปเลยนะครับ มันปั้นให้สุดได้เลยนะ ถ้าใครจะปั้นเฉพาะตีบอส ให้เอาพลังโจมตีอย่างเดียวเท่านั้น คือเอาพลังโจมตีให้แบบสุดๆเวอร์ๆไปเลยนะครับ เลือดแทบไม่ต้องมีนะ มีสักหน่อยประมาณแบบหกหมื่นเจ็ดหมื่นเนี่ยกำลังดีให้มันโดนบอส one shot ไม่ตายก็ดีแล้วนะครับ คือสำหรับเจ้า Beast King นะ เป็น damage ตีบอสที่อย่างที่ผมได้กล่าวไปคือตีได้แรงมากๆสำหรับคนที่จะปั้นนะ มันดีกว่า เอส เอส อาร์ แบบทุกตัวยกเว้น Atomic เป็นตัวเอาง่ายๆครับ อันดับหนึ่งในการตีบอสเนี่ยผมยังให้ Atomic อยู่นะครับสำหรับการตี damage นะ แต่สำหรับเรื่องอ่าถ้าไม่นับ Atomic ก็ Beast King นั่นแหละ และตีบอสแรงแทบจะที่สุดแล้ว คือมันแรงมากๆครับ โอเค เดี๋ยวคุณดูได้เลยนะครับ คือมันเหมือนน้อยนะ แต่ว่าเอาง่ายๆคือตาหนึ่งอะ Beast King ได้ตีสี่รอบนะครับ คือจากเพื่อนสามรอบ แล้วก็จากตัวเองหนึ่งรอบรวมเป็นสี่รอบ ซึ่งเยอะนะครับ ตีสี่รอบนะครับ อะตอมิกเนี่ยผมผมถ้าผมจำไม่ผิดคือตีตามตัวสีเหลืองฝั่งเรานะผมน่าจะใช่นะครับ คือตีไล่ตามสีเหลืองฝั่งเราเนาะ ก็น่าจะจบแล้วนะครับผมเนี่ยสังเกตได้ตีเจ็ดหมื่นห้าแต่ว่าเวลาตีไอสถานะรับ damage ที่มันบวกเพิ่มมาสามหมื่นนะครับ อันนั้นคือปกติมันจะประมาณหมื่นหนึ่งครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นบอสกิลนะ มันมีลักษณะเฉพาะตัวอยู่ นะครับ อย่างของเจ้าตัวนี้ก็คือจะโดนรับ damage แรงขึ้นนะครับ เนี่ยก็จบละ ได้แค่สี่ turn ครับ แต่ว่า damage เนี่ยประมาณสามล้านสี่ครับ ซึ่งตานี้เนี่ยสังเกตไหมครับว่า Beast King เนี่ยล้านหนึ่งเลยนะครับ คือถ้าได้กากหวานเนี่ยดวงซวยหรือว่าไม่ค่อยออกห้าครั้งเนี่ย Beast King จะเป็นตัวแบกที่ดีมาก สำหรับ status ของ Beast King อธิบายหนึ่งครั้งก็คือ พลังโจมตีสุดทางไปเลยนะครับ คือยังไงอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ กดไปที่การ์ดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์พิเศษเนี่ยผมยังอัพไม่ตันเลยนะปกติการ์ดพิเศษอะถ้าใครจะปั้นมาตีบอสเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาจะอัพดาวเป็นสามดาวครับ แล้วถามว่าเจ้าเนี่ยหาได้จากไหนหาได้จากอีเวนต์ล่าสุดครับ อันนี้เลยนะครับสำหรับคนที่จะทำมันเป็นตัวเอาไว้ตีบอสโดยเฉพาะนะครับ กดที่สงครามฤดูร้อนกดเข้าสู่นะครับ ร้านค้าครับแล้วก็กดที่พัตเอ่อกดที่สวนสนุกครับนี่ครับ อันนี้เลยนะครับที่สมบัติเฉพาะ เอส เอส อาร์ นะครับ จะแลกบีสคิงหรือกอริลล่าก็ได้ แต่ส่วนใหญ่เขาจะแลกบีสคิงกันนะ เพราะว่ามีประโยชน์มากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแนะนำตัวเจ้าในส่วนของ Beast King ถ้าใครมีคำถามหรือว่าอยากถามอะไรก็สามารถถามในคอมเมนต์ของ YouTube หรือว่าถามใน link แฟนเพจได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ